เรียนผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านค่ะ ดิฉันนางธิตาสงอาจิน ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่งได้จัดทำคลิปวิดีโอเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขซึ่งเป็นการชี้แจงแนวทางเกี่ยวกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับจังหวัดนครศรีธรรมราช รายงานผลการดำเนินงานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รวมถึงเกณฑ์การประเมินห้องเรียนสีขาว และเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขค่ะ
ครับตามที่รัฐบาลนะครับได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับได้เป็นวาระแห่งชาติ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งนะครับกระทรวงศึกษาธิการ นะก็ได้เน้นย้ำนะครับนโยบาย นะให้ หน่วยงานและก็สถานศึกษาในสังกัดนะครับได้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง ครับซึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้กำกับส่งเสริมและก็เน้นย้ำให้สถานศึกษาทุกแห่ง นะครับได้ดำเนินการนะครับเรื่องสถานศึกษาสีขาวนะครับโดยใช้ หลักสามปนะก็คือเรื่องของการ ป้องกัน ปลูกฝังและก็ปราบปราม นะครับโดยมีเป้าหมายนะ สุดท้ายก็คือการ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับให้กับเด็กและเยาวชน นะเพื่อให้รู้เท่าทันนะครับปัญหาของยาเสพติด นะครับโดย โรงเรียนนะครับก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้นะครับมาอย่างต่อเนื่องสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่งครับก็ได้ให้ความสำคัญและก็สนับสนุน สถานศึกษาในสังกัดมาโดยลำดับ นะครับโดยให้โรงเรียนได้ เน้นย้ำในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการคัดกรองนักเรียนนะครับแล้วก็การได้นำเอาโครงการและกิจกรรมต่างๆที่มาเสริมสร้าง คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นภูมิคุ้มกันให้ผู้เรียนได้ห่างไกลยาเสพติดนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมห้องเรียนสีขาวนะครับแล้วก็ โครงการโรงเรียนสีขาวนะครับก็ ทุกโรงก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ได้รายงานข้อมูลต่างๆนะครับอย่างเป็นระบบนะไม่ว่าจะเป็น การรายงานโดยใช้ คาทัสนะครับแล้วก็โดยใช้ นิสปา นะครับซึ่งก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับในรอบปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่งก็ได้ส่งเสริมนะสนับสนุน เน้นย้ำให้สถานศึกษาที่ดำเนินการมาแล้วนะครับได้ต่อยอดนะครับเพื่อเข้ารับการประเมินนะเพื่อรับรางวัลนะไม่ว่าจะเป็น รางวัลระดับเงินระดับทองนะครับแล้วก็สูงสุดไปสู่ระดับเพชร นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอเน้นย้ำแล้วก็ขอ สนับสนุนนะครับสถานศึกษาโดยท่านผู้บริหาร พี่น้องเพื่อนครูนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกฝ่ายนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับดำเนินการเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้มีความสำคัญยิ่งโดยเฉพาะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นจังหวัดที่นำร่อง นะในเรื่องของการป้องกันปัญหายาเสพติด นะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับและก็ ผู้รับผิดชอบทุกส่วนนะครับก็ได้ใช้นครศรีโมเดล นะครับเข้ามาเพื่อสร้างทักษะชีวิตนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันปราบปรามนะครับแล้วก็ส่งเสริม เด็กและเยาวชนและก็ประชาชนทุกช่วงวัยครับให้ห่างไกลจากปัญหายาเสพติดเพราะฉะนั้นถือว่าเราได้ดำเนินการทั้งเป็นภารกิจโดยต้นสังกัดนะครับทั้งกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและก็ตอบสนองนโยบายของพื้นที่คือจังหวัดนครศรีธรรมราชไปในคราวเดียวกันครับเพื่อให้ เด็กและเยาวชนของเราและก็พื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับแก่เด็กและเยาวชนและก็ผู้คนทุกช่วงวัยครับ ก็จึงขอความร่วมมือและก็เขตพื้นที่ก็จะให้การสนับสนุนการดำเนินการเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับสืบไปครับ ขอบคุณมากครับ
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง ได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้สถานศึกษาหลายแห่งมีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ คลิปที่สองในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการรายงานผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยท่านสุวิทย์ดาวังปา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่งค่ะ
เรียนผู้บริหาร คณะครู และพี่น้องชาวการศึกษาทุกท่านครับ กระผมนายสุวิทย์ ดาวังปา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง ในฐานะผู้รับผิดชอบงาน ด้านการสร้างเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ขอเรียนว่า โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและ อบายมุขคือหัวใจสำคัญของการพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ ในส่วนของการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่นั้น เราได้ขับเคลื่อนโครงการนี้อย่างเข้มข้นต่อเนื่อง เพื่อให้โรงเรียนของเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ สำหรับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เรามีโรงเรียนในสังกัด ที่ขอรับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว อย่างแข็งขันถึง สิบแปด โรงเรียน ผลจากการทุ่มเททำงานอย่างจริงจังของบุคลากร ทำให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง ได้รับข่าวดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง โดยมีโรงเรียนที่สามารถยกระดับผลการดำเนินงาน จนได้รับรางวัลระดับสถานศึกษาดีเด่นระดับเพชร จำนวนหนึ่งโรงเรียน โรงเรียนที่ประสบความสำเร็จนี้คือ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่ ซึ่งเป็นที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง ในด้านของการบริหารจัดการโครงการ โดยมีนางสาวกรกนกนานคร เป็นผู้บริหารสถานศึกษา และมีนางสาวอรณัฐพงษ์ยี่ล่า เป็นครูผู้รับผิดชอบโครงการ ความสำเร็จในระดับเพชรนี้ สะท้อนถึงการปฏิบัติงานที่ยอดเยี่ยม การสร้างระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม เราไม่หยุดนิ่งกับความสำเร็จเดิมครับ เพื่อเป็นการขยายผล และสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายสถานศึกษาสีขาว ให้ครอบคลุมพื้นที่มากยิ่งขึ้น เราได้ตั้งเป้าหมายเชิงรุก เราคาดการณ์ว่า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งจะช่วยให้การดูแลนักเรียนของเรา เป็นไปอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว จึงเปรียบเสมือนการสร้างรั้วที่แข็งแกร่งรอบบ้าน ให้กับลูกหลานของเราทุกคน เมื่อรั้วแข็งแรงและปลอดภัย พวกเราก็สามารถเติบโต เรียนรู้ และพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ ผมขอขอบคุณและชื่นชมไปยังผู้บริหารคณะครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่ รวมทั้งโรงเรียนทุกโรงที่เข้าร่วมโครงการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราช พร้อมให้การสนับสนุนทุกภารกิจของโรงเรียน เพื่อให้ทุกโรงเรียนในสังกัดของเรา เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดภัย และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ยั่งยืนตลอดไป ขอบคุณครับ
ก่อนที่ท่านจะได้รับชมคลิปวิดีโอ และแนวทางการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากนางสาวกรกนกณนคร ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประสบผลสำเร็จได้ผลการประเมินระดับเพชรจากกระทรวงศึกษาธิการ ขอให้ทุกท่านนะคะได้ดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ที่ปรากฏหน้าจอในตอนนี้เพื่อใช้ควบคู่กับการรับชมคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านมีความเข้าใจกับการดำเนินงานต่อไปได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกรกนก ณ นคร ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่ จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียน ซึ่งตามที่กระทรวงศึกษาธิการตั้งเป้าหมายให้โรงเรียนทั่วประเทศเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียน และได้เล็งเห็นปัญหาของสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ตลอดจนการใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อนักเรียนทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ ทางโรงเรียนจึงได้เข้าร่วมโครงการโดยการจัดตั้งคณะทำงาน ซึ่งมีตัวแทนครู นักเรียน บุคลากร ทำหน้าที่ในการวางแผนการดำเนินงาน ติดตามเฝ้าระวังตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ซึ่งได้แก่มาตรการด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านการบริหารจัดการ เพื่อให้โครงการดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน เช่นการอบรมเรื่องของโทษยาเสพติด การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมกีฬา และกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ที่ได้รับความร่วมมือจากชุมชน เครือข่าย เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้ความรู้ความสามารถในทางที่เหมาะสม และลดโอกาสในการเข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขต่างๆ จากความพยายามอย่างต่อเนื่องของโรงเรียนนะคะส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และก็ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียน และมีการสร้างเครือข่ายแกนนำที่ทำหน้าที่เป็นต้นแบบ เป็นแรงผลักดันช่วยดูแลเพื่อนๆ ให้ห่างไกลจากสิ่งเสพติดและอบายมุข ซึ่งปัจจุบันเองนะคะ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ได้รับการประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการ ยกย่องเป็นโรงเรียนต้นแบบระดับเพชร จากการส่งผลงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาความสำเร็จที่ได้รับไม่ใช่เพียงแค่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นของทุกคนในโรงเรียน ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชนที่ได้ให้ความร่วมมือ เราสามารถที่จะพัฒนานักเรียนให้เติบโตเป็นพลเมืองดีที่เข้มแข็ง และรับผิดชอบต่อสังคมได้ในอนาคต ทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้บริหารเอง ครูและบุคลากร ตลอดจนนักเรียนแกนนำทุกคนยินดีที่จะเป็นแบบอย่าง เป็นต้นแบบในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในครั้งนี้ให้กับโรงเรียนต่างๆ ยินดีที่จะให้คำตอบ ให้คำชี้แนะในเรื่องของการจัดทำรูปเล่ม และการดำเนินงานทุกๆตัวชี้วัด ทางโรงเรียนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโรงเรียนต่างๆจะมุ่งมั่นที่จะดำเนินการโครงการนี้อย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาเด็กให้ห่างไกลในด้านของยาเสพติดต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการแนะนำเทคนิคกิจกรรม และการจัดทำรูปเล่ม โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยคุณครูอรณัฐ พงยี่รา คุณครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรณัฐ พงษ์ยี่ล่า ครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่จังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันเทคนิคนะคะในการเขียนรูปเล่มการประเมินอย่างไรให้เป็นที่ประจักษ์นะคะ ตรงตามตัวชี้วัดให้กรรมการสามารถอ่านได้ง่ายแล้วก็ได้คะแนนสูงค่ะ จริงๆต้องเท้าความก่อนเลยนะคะว่าครั้งแรกที่มารับผิดชอบโครงการนะคะ ในการเขียนรูปเล่มรายงานส่งเนี่ยก็โรงเรียนได้ผ่านการประเมินในระดับเงินมาแล้วนะคะ ก็จะพอมีตัวอย่างของเดิมอยู่นะคะ บวกกับการสืบค้นดูตัวอย่างกับของเพื่อนๆโรงเรียนอื่นนะคะ ที่มาแบ่งปันไว้นะคะ แล้วก็อ่านเพิ่มเติมค่ะในเพจศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวออนไลน์นะคะ ซึ่งในการเขียนรูปเล่มนะคะ ก็จะค่อนข้างยากตรงที่มีข้อมูลหลักฐานนะคะ ที่จะต้องจัดเตรียมนะคะ แล้วก็จัดระเบียบค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นในปีแรกๆที่คุณครูทำส่งนะคะ ก็พยายามให้ยึดตัวรูปเล่มนะคะ ให้ตรงตามหลักเกณฑ์ของคู่มือการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวนะคะ ซึ่งจะอยู่ในบทที่ห้านะคะ เป็นหลักเลยนะคะ ว่าในแต่ละระดับนะคะ คุณครูจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ซึ่งในตัวคู่มือเนี่ยก็จะระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ อ่าอย่างในตัวรูปเล่มนะคะ ผลการดำเนินงานโครงการนะคะ ที่ทุกระดับจะต้องส่งนะคะ ในบทที่สาม แล้วก็บทที่สี่นะคะ ที่เป็นในเรื่องของการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมห้องเรียนสีขาวนะคะ ตรงสองบทนี้นะคะ จะเป็นส่วนที่มีสัดส่วนคะแนนค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งต้องยอมรับว่าในตอนที่ส่งเล่มในระดับทองนะคะ คุณครูก็ไม่ได้แนบเอกสารหลักฐานไปครบถ้วนนะคะ โดยทั่วไปโรงเรียนก็จะผ่านการประเมินในระดับนี้นะคะ เนื่องจากว่าจะมีการให้คะแนนในส่วนของเชิงประจักษ์เข้ามาด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยให้คณะกรรมการได้ดูทั้งในตัวรูปเล่มนะคะ แล้วก็เข้ามาดูกิจกรรมจริงๆในโรงเรียนนะคะ ว่าโรงเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมจริงไหมค่ะ เมื่อเป็นการส่งรูปเล่มในระดับเพชรนะคะ ที่จะเป็นการส่งเล่มไปยังสพฐนะคะ กรรมการท่านก็จะแนะนำว่าให้ใส่หลักฐานร่องรอยเอกสารนะคะ ให้ครบถ้วนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นสมุดบันทึกการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เป็นลายมือนักเรียนหรือว่าการบันทึกให้คำปรึกษาของคุณครูนะคะ ที่เป็นลายมือของคุณครูนะคะ ก็อยากให้ถ่ายเอกสารนะคะ จากตัวฉบับจริงนะคะ เพื่อที่กรรมการนะคะ เขาก็จะได้เชื่อถือได้ว่าเป็นสิ่งที่โรงเรียนนะคะ ปฏิบัติจริง ในส่วนของรูปภาพการทำกิจกรรมนะคะ ก็ขอให้บรรยายใต้ภาพว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ อีกหนึ่งตัวช่วยนะคะที่จะช่วยคุณครูนะคะ ก็คือการใช้ภาพวารสารนะคะ หรือว่าจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ที่โรงเรียนทำเป็นปัจจุบันอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะ ในภาพกิจกรรมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยตรงนะคะ แต่ว่าเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นแล้ว ส่งผลให้นักเรียนนะคะ ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขก็ขอให้เขียนอธิบายเพิ่มเติมให้ชัดเจนค่ะ ในส่วนของตั้งแต่ระดับทองนะคะ จะต้องมีการจัดทำเล่มนวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นะคะ ที่ใช้ในการดำเนินงานด้วยนะคะ โดยจะต้องมีภาพความสำเร็จของการดำเนินงานมารองรับเป็นที่ประจักษ์ค่ะ มีขั้นตอนการพัฒนาหรือว่า flow chart นะคะ แล้วก็โมเดลกระบวนการในการขับเคลื่อนที่ชัดเจนค่ะและในระดับเพชรขึ้นไปนะคะ จะต้องเพิ่มเติมในส่วนของผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายระหว่างสถานศึกษามาอีกหนึ่งเล่ม โดยเป็นการขยายผลการดำเนินงาน นำนักเรียนนะคะ ลงพื้นที่กับโรงเรียนที่ทำ เอ็ม โอ ยู ด้วยกันนะคะ มีการสร้างกิจกรรมความร่วมมือระหว่างนักเรียนกับนักเรียนนะคะ และคุณครูกับคุณครูค่ะโดยต้องมีเอกสารหลักฐานประกอบอย่างละเอียดนะคะ เช่น หนังสือที่โรงเรียนขอเข้าร่วมจัดกิจกรรมนะคะ หนังสือตอบรับจากหน่วยงาน และผลการจัดกิจกรรมค่ะ เช่น ภาพกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ อธิบายนะคะ บรรยายผลการดำเนินกิจกรรมเป็นต้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเน้นย้ำว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำรูปเล่มนะคะ ก็คือตัวรูปภาพนะคะ หรือว่าเอกสารทุกตัวที่แนบลงไปนะคะ ก็ขอให้ขยายให้ใหญ่เห็นตัวหนังสือที่ชัดเจนนะคะ เพื่อที่กรรมการจะสามารถอ่านแล้วเข้าใจได้ทันทีว่าโรงเรียนนะคะ ปฏิบัติกิจกรรมจริงนะคะ ส่งผลกับนักเรียนจริงๆ สามารถให้คะแนนได้ทันทีนะคะ โดยที่คุณครูก็อ่านเกณฑ์ให้เข้าใจนะคะ แล้วก็เขียนให้สอดรับการตรวจทานคำผิดนะคะ การรันหน้าให้ถูกต้องตามระเบียบงานสารบัญนะคะ เพราะทุกอย่างเท่ากับคะแนนค่ะ ยังไงนะคะ ดิฉันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านนะคะ ที่เป็นผู้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
การจัดทำรูปเล่มให้ประสบความสำเร็จ ท่านจะต้องจัดทำตามเกณฑ์ที่ปรากฏในคู่มือ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำเกณฑ์ห้องเรียนสีขาว โดยศึกษานิเทศสุราลัยทองดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุราลัย ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ผ่านการอบรมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการสถานศึกษาสีขาว เป็นโครงการที่มุ่งสร้างสถานศึกษา ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ปลอดยาเสพติด อบายมุข และพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆนะคะ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนอย่างเป็นระบบ ห้องเรียนสีขาว ถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในระดับห้องเรียน มีการดำเนินงานให้เป็นไปตามเกณฑ์และประสบความสำเร็จ จำเป็นต้องมีการจัดระบบงานที่ชัดเจน ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลยุทธ์ การขับเคลื่อนกลยุทธ์ องค์ประกอบภายในห้องเรียนสีขาว มีการแบ่งบทบาทหน้าที่ตามฝ่ายต่างๆ ซึ่งประกอบด้วยสี่ฝ่ายงานนะคะ
ฝ่ายการเรียน
ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และก็ฝ่ายกิจกรรม รวมทั้งมีการวางแผนหรือว่าจัดทำปฏิทินในการดำเนินการอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแฟ้มเอกสาร หลักฐานตามการดำเนินการของห้องเรียนสีขาว ที่สะท้อนให้เห็นถึงการปฏิบัติงานจริงนะคะอ่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ร่องรอยต่างๆ ที่สถานศึกษาจะต้อง ดำเนินการให้สอดคล้องกับเกณฑ์การประเมิน เช่นคำสั่งต่างๆนะคะ กิจกรรมที่ต้องดำเนินการ การบันทึกพฤติกรรมของผู้เรียนนะคะ สิ่งเหล่านี้สถานศึกษาต้องทำความเข้าใจและก็มีการวางแผนในการดำเนินการร่วมกันนะคะ จากการที่เป็นผู้ประเมินในรอบที่ผ่านมาพบข้อผิดพลาดบางประการ อาทิเช่นโรงเรียนยังไม่ได้จัดทำหรือว่านำเสนอแผนผังคณะทำงานห้องเรียนสีขาว คติพจน์ หรือว่าหลักธรรมประจำห้องเรียน ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สะท้อนอัตลักษณ์และก็แนวคิดของห้องเรียนสีขาวนะคะ ตรงนี้จึงอยากให้โรงเรียนได้มีการตรวจสอบความครบถ้วนถูกต้องของการดำเนินการให้ให้สอดคล้องกับแนวทางของการดำเนินการห้องเรียนสีขาวนะคะ ท้ายที่สุดนี้ความสำเร็จของโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขไม่ได้อยู่ที่การผ่านการประเมินเท่านั้นนะคะ แต่คือการสร้างนักเรียนให้มีคุณภาพ มีภูมิคุ้มกันทางความคิดและเติบโตอย่างปลอดภัยในสังคม ซึ่งจะเกิดขึ้นได้จากความร่วมมือของทุกฝ่ายในสถานศึกษานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการแนะนำการเก็บร่องรอยหลักฐานตามเกณฑ์สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้า มาตรการ โดยศึกษานิเทศมนตการติเพชรอักษรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมนตการติเพชรอักษร ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่งค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยกับแนวทางการจัดทำเอกสารผลงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขค่ะ ค่ะ ตามที่เราได้ทราบกันแล้วว่าการจัดทำเอกสารผลงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนั้น เป็นการนำเสนอผลการดำเนินการของสถานศึกษาในปีการศึกษาที่ผ่านมาจึงอยากให้สถานศึกษาได้ดำเนินการอย่างเป็นระบบทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำได้แก่ ในส่วนของต้นน้ำหรือขั้นวางแผน ในส่วนนี้สถานศึกษาจะต้องศึกษาเกณฑ์แนวทางการดำเนินการ และการจัดทำเอกสาร จากคู่มือดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ควรร่วมกันวางแผนและกำหนดแนวทางในการดำเนินการ โดยเริ่มตั้งแต่การดำเนินการห้องเรียนสีขาว การจัดทำเอกสารต่างๆให้สอดคล้องกับเกณฑ์การประเมิน โดยคำนึงถึงผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ และรายละเอียดของแต่ละตัวบ่งชี้ ซึ่งแต่ละตัวบ่งชี้จะกำหนดเกณฑ์การประเมิน คะแนน หลักฐานร่องรอยประกอบไว้อย่างละเอียดชัดเจน โดยแต่ละตัวบ่งชี้และแต่ละมาตรฐาน อาจจะมีเกณฑ์ระดับคะแนนที่ไม่เท่ากัน แต่จะบอกให้ทราบว่าการได้มาซึ่งคะแนนนั้นพิจารณาจากรายการดำเนินการแต่ละประเด็นอย่างไร พร้อมต้องใช้เอกสารหลักฐานร่องรอยอะไรบ้างที่สะท้อนให้เห็นถึงระดับแต่ละคะแนน ส่วนที่สอง ส่วนกลางน้ำหรือขั้นกระบวนการ เป็นขั้นตอนการดำเนินการโครงการหรือกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา ที่ได้วางแผนร่วมกันไว้ โดยดำเนินการตามปฏิทินหรือไทม์ไลน์ที่ได้กำหนดไว้ โดยในแต่ละโครงการหรือในแต่ละกิจกรรมที่ดำเนินการนั้น สถานศึกษาจะต้องรวบรวมข้อมูลสารสนเทศ สรุปและรายงานผลการดำเนินการไว้ให้ครบถ้วนและขั้นสุดท้าย ขั้นปลายน้ำหรือขั้นรายงานผล เป็นขั้นตอนที่สถานศึกษาจะต้องเขียนเล่มเอกสาร และในแต่ละมาตรการและตัวบ่งชี้ จะต้องแนบเอกสารหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงผลการดำเนินการให้สอดคล้องกับข้อมูลที่ระบุไว้ในคู่มือ ตามรายละเอียดของแต่ละตัวบ่งชี้ เช่น แสดงให้เห็นถึงขั้นตอนการดำเนินการของสถานศึกษา คำสั่งในการดำเนินการ ผลการดำเนินกิจกรรมต่างๆ หรือแม้แต่จำนวนครั้งที่ดำเนินการต่างๆของแต่ละตัวบ่งชี้หรืออื่นๆตามที่ระบุไว้ในคู่มือนะคะ จากการประเมินปีที่ผ่านมาพบว่าบางสถานศึกษาในเอกสารไม่เป็นไปตามหลักฐานร่องรอยที่ได้กำหนดไว้ ดังนั้นจึงขอฝากให้แต่ละสถานศึกษาก่อนส่งเล่มเอกสาร จะต้องร่วมกันตรวจสอบรายละเอียดต่างๆ ให้ครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์ และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกสถานศึกษาขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตหนึ่งขอเป็นกำลังใจให้กับสถานศึกษาทุกแห่งในสังกัด ร่วมจัดกิจกรรมและส่งผลงานเข้าร่วมประเมิน ซึ่งท่านสามารถติดตามข่าวสารผ่านกลุ่มไลน์สถานศึกษาสีขาว สพป.นครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังสำคัญในการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาเพื่ออนาคตที่ดีของนักเรียนของเราค่ะ